สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีน้องเด็กสาวมานะครับ วันนี้หลังจากที่เรามีเคสดึงหน้ามาหลายวันนะครับ วันนี้จะมีน้องคนเนี้ยอายุประมาณแค่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้รู้แต่ตอนนี้เรียนอยู่มหาลัยนะครับ ก็เป็น ดารานักแสดง เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้แต่ว่ามีปัญหาเรื่องตานะครับ ไม่ชอบตาตัวเองนะครับ นี่นะครับโอ้โหทำกันให้ดูเลยว่าทำแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะทำตานะครับ เหมือนน้องคนนี้ หรือคุณพี่ที่ดูอยู่ คุณน้า คุณอาที่ดูอยู่ มีลูกมีหลาน มาทำให้ตาหวานๆแบบนี้
โอ้
เลยกันเลยนะครับผมโอ้นี่ตาหวานมากเลยนะ
ให้ทายดีกว่าว่าเขาทำตาไปแล้วกี่วันดีกว่า
ไม่พิมพ์ไปในแคปชั่นแล้ว
พิมพ์ไปแล้วเหรอ ทำตามาแบบโอ้ ไม่
16 วันเอง
ไม่เหมือน16วัน
เนาะ
เออแบบ
เหมือน16 ปีเหรอ ไม่ใช่
ทำแบบนานแบบมากกว่า16วันอ่ะ
ครับ อันนี้ให้ดูเป็นเคสนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องเขาว่าวันนี้ทำไมถึง มาทำกับเราเนาะเพราะว่าเห็นเมื่อกี้ แอบบอกว่ามีปัญหาเรื่องแบบหน้าดุตาดุด้วย ตอนนี้คือหน้าหวานเลยนะ แล้วมุมไหนก็เอาอยู่นะ นี่นะครับ มาคุยกับน้องเขาเลยครับรูปลงกันเมื่อยไหมเมื่อยไหม
ค่ะ ค่ะก็เพิ่งทำตามมาครบ16วันค่ะก็ทุกคนเห็นเลยใช่ไหมคะว่าแบบบวมช้ำน้อยมากค่ะแล้วก็แบบเข้าที่แล้วค่ะ16วัน
ใครที่ดูอยู่นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ ผมไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะครับพอดีวันนี้ มีคนสวยมานะครับ ผมเลยขออนุญาตมาให้ดูกันนะครับ หลายคนบอกว่าบางทีถ่ายไกลไป อันนี้ขออนุญาตใกล้นิดนึงนะครับ
อันนี้คือแผลชั้นตา16วันนะครับ
16 วันนะครับ อันนี้คือผมมองไม่เห็นนะครับ เนี่ย ผมใกล้ใกล้กว่านี้ก็เกรงใจคนไข้นะครับเอาแค่นี้พอแล้วกันอย่าใกล้มาก นี่นะครับสำหรับน้องคนนี้นะเห็นบอกว่าเรียนอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะอายุ23ปีค่ะแล้วก็กำลังเรียนอยู่ค่ะค่ะก็ปัญหาก่อนที่จะทำนะคะของหนูเลยเนี่ยคือตาสองชั้นอะมันหลบในนะคะแล้วก็คือมีชั้นข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่มีชั้นอะไรเงี้ยค่ะตื่นมานะคะแบบว่าบางวันนะอย่างดูรูปเลยเห็นไหมคะข้างนี้มันจะมีชั้นนะคะส่วนข้างนี้คือหายไปเลยแล้วบางวันเนี่ยบางวันข้างนี้ก็ไม่มีนะคะมันแล้วแต่วันนะคะหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะเออแล้วทีนี้
ตาหรือผู้ชายมาบ้างไม่มาบ้าง
<laughs> นั่นแหละเขาก็เลยเป็นปัญหาซึ่งหนูไม่มั่นใจในตาตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบตาตัวเองแล้วด้วยความที่บางครั้งหนูทำงานถ่ายงานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม อืม
ทุกครั้งจะต้องแต่งหน้าแล้วก็ติดสติกเกอร์ตาค่ะถ้าวันไหนไม่ได้ติดเดี๋ยวจะไม่มีความมั่นใจเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่สวยตาเราเนี่ยไม่โตตาเราดูดุนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วระหว่างไปทำงานแต่ละวันเนี่ย
อืม
ติดไปทุกวันเสียเวลามากบางวันเนี่ยติดได้ดีก็แป๊บเดียวเนาะบางวันถ้าข้างนี้สูงไปบ้างข้างนี้ต่ำไปบ้างติดสืติกเกอร์ตาก็นานใช้เวลานานพอสมควรค่ะก็เลยตัดสินใจเนี่ยมาทำที่ธีรพรคลินิกเลยอ่า
อ ม แล้ว จุดเริ่มต้นในการมาทำเนี่ยทำไมเราถึงแบบตัดสินใจเลยเพราะว่าเราโทษนะอายุเท่าไหร่ยังไม่รู้
23ค่ะ
23เนี่ยเราอยู่กับตาตรงนี้มา23 ปีเนี่ยวันนี้พอมาอายุนี้เอ้ยไม่ไหวแล้ว
ค่ะก็เหตุผลที่ทำเลยคือ ลึกๆเลยอ่ะอันแรกเลยก็คือไม่ชอบอยู่แล้วอะลึกๆเราแบบไม่ชอบตาเก่าเราอยู่แล้วสองแล้วเราก็แบบว่าไม่มั่นใจเนาะเออแล้วเราก็ใช้ชีวิตแต่กับสติกเกอร์ตาทั้งๆที่ถ้าเราทำอะมันจะอยู่กับเราแบบตลอดเลยเราตื่นมาเราก็แบบเออมีชั้นตาเลยอะไรอย่างนี้แล้วที่เลือกธีรพรเนี่ยก็เพราะว่าคุณหมออะแบบว่าทำดีมากแล้วก็ที่เนี่ยเนี่ยตอนแรกที่
อ๋อ
research มาเลยนะคะก็คือ ไม่ต้องพักฟื้นเลยบวมช้ำน้อยมาก แล้วก็แบบว่าเข้าที่เร็วหายเร็วค่ะแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งเลยนะที่หนูรู้สึกว่าโอเคคือแผลแทบไม่เห็นเลยค่ะ
อันนี้คือ โอ้โหพูดซะหมดเลยไม่รู้จะคุยอะไรต่อแล้ว
<laughs>
ก็คือแบบทำเสร็จกลับบ้านได้เลย
ใช่ค่ะพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บกลับบ้านได้เลยแล้วหนูจะบอกว่าหนูไม่ได้ให้ใครมาด้วยนะมาคนเดียว
มาคนเดียวด้วย
มาคนเดียวด้วยทำเสร็จก็กลับเลยใช่ไม่ได้บอกใครพอเพื่อนเห็นอีกทีคือเพื่อนเห็นเราสวยแล้วอะไรอย่างนี้ใช่เพื่อนแบบว่าชอบหลายคนเห็นก็จะบอกเลยค่ะว่าหน้าหวานขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเยอะมากอะไรอย่างนี้
ไม่บอกใคร เพื่อนช็อกเลย มีคนบอกว่าทำตาแล้วเหมือนแต้วค่ะ
อื
เ
ม มี
<laughs> เหมือนแต่
ออ
คนทักเหรอครับ
มีคนบอกสวยค่ะสุดยอดค่ะอยากทำค่ะโอ้ขอบคุณมากนะครับอันนี้หน้าก่อนทำเหมือนแบบว่าผู้เหมือนตำรวจจับนะปิดประกาศจับขโมยขนมในเซเว่น
หน้าก่อนค่ะดุมาก หน้าดุมากดูตาหน้าดุมาก
หน้าดุมาก
หน้าเหมือนคนขโมยขนมในเซเว่นแล้วแปะไว้นะครับ
แล้วตาไม่เท่ากันด้วยค่ะแบบว่าสองข้าง
คือ น้องเขามีแบบชั้นตาอยู่แล้วแต่เป็นหลบในนะ
หลบในค่ะ
หลบลึกเลยนะข้างหนึ่งจะหลบไปหายไปเลยข้างหนึ่งก็จะมีติ่งๆมานิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือทำเสร็จแล้วก็16 วันเองนะครับรอยแผลนี่คือจางเลย
อ่า
ใช่ค่ะแทบไม่เห็นเลย
แล้วทำไปแล้วเนี่ยแบบเป็นไงบ้างการถ่ายงานการแบบน้อง
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงชีวิตเปลี่ยนไปยังไง
อ๋ อ ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงก็อย่างแรกเลยเนาะชัดๆเลยสติกเกอร์ตาเราเนี่ยไม่ต้องแคร์ไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ทิ้งไปเลยเลยเพราะว่าใช่แล้ววันนี้หนูแต่งหน้ามาบอกเลยตรงๆว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นมากเพราะว่าชั้นตาเราชัดใช่ไหมคะเราก็สามารถแบบว่าเออแบบถนัดขึ้นเนาะไม่ต้องมาแบบไหนจะสติกเกอร์ไหนจะแบบตาหลบในของเราอีกอะไรอย่างนี้ใช่
ทิ้งได้เลย เวลาก็หายไปเยอะ
ใช่
ใช้เวลาน้อยมากในการใช้ชีวิตเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับนี่เป็นเคสสำหรับใครที่อยากจะทำตานะในวัยประมาณ20กว่าๆ
20กว่าๆนะครับ
20 ต้นๆแล้วกัน
อ่า
ก็กำลังเรียนอยู่เดี๋ยวน้องเขาจะไปเรียนต่อแล้ววันนี้เปิดเทอมวันแรกหรือเปล่าวันที่2ป่ะใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
นี่นะครับแล้วเราเปิดเทอมเมื่อวานนะเมื่อวาน
อ๋ออันนี้ของหนูมหาลัยของหนูหนูจบแล้วค่ะใช่เพิ่งจบเลยแล้วก็กำลังรอรับปริญญาค่ะ
อ๋อเรียนจบแล้ว เพิ่งจบไป เจอเพื่อนบ้างยัง
ก็เนี้ยแหละค่ะกำลังจะไปเจอเพื่อนเพราะว่า
กำลังไปเจอเพื่อน
<laughs> ไม่ได้เจอเลยแล้วบังเอิญหนูเป็นนักกีฬาของมอค่ะ
อ๋อนักกีฬาด้วย
ก็เลยนัดกันโดยการที่เขาซ้อมกันวันแรกเนาะวันนี้หนูก็เลยไปค่ะเป็นศิษย์เก่าแล้วก็ไปดูรุ่นน้อง
อ๋อ แล้วถ้าเกิดไปเจอคนเพื่อนเจอคนรู้จักเจอ FC เราเนี่ยเราจะไปบอกเขาว่าอะไร
ถ้าเจอคนรู้จักนะทุกคนอาจจะทักอย่างแรกเลยว่าทำตามมาเหรอใช่ไหมหนูก็คือธีรพรคลินิกเลยค่ะเพราะว่าทำดีจริงๆอยากแนะนำจริงค่ะเพราะว่า
เออ <laughs>
หนูอ่ะเป็นคนไม่เคยทำศัลยกรรมเลยนะคะทำใช่ค่ะไม่เคยทำศัลยกรรมเลย
ในชีวิตไม่เคย โบท็อกเคยฉีดปะ
โบท็อกฉีดแต่ว่าไม่อันนะ
มีเข็มบ้างงานเข็มมีบ้าง
ใช่งานเข็มมีมากแต่ว่าศัลยกรรมเนี่ยไม่เคยเลยแต่ว่าพอมาทำที่เนี่ยค่ะที่เนี่ยคือที่แรกที่หนูตัดสินใจทำเลย
อืม ติดใจไหม
ติดใจทำให้แบบว่าเออ ก็แบบดีอ่ะดีมี
อืม
อยู่มีเขาเรียกว่าอะไรมีอยู่จริงอะทำศัลยกรรมแล้วมันไม่รู้สึกเจ็บ
อ่า
เลย
พูดลูกเขาพูดเองนะเนี่ย
อันนี้แบบว่าไม่อันนี้เรื่องจริงนะคือแบบว่าไม่ได้ขายของหรืออะไรทั้งสิ้น
อืม
ไม่ขายของ
คือจริงๆเลยเพราะว่าอันนี้แบบว่าเป็นคนขี้กลัวมากค่ะแบบว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยศัลยกรรมไม่เคยแม้แต่แบบหกล้มหรือรถชนเลยเย็บไม่เคยเย็บ
อืม เข้าโรงพยาบาลเคยปะ
ไม่เคยโดนเย็บเลย
ชีวิตเคยเข้าโรงพยาบาลปะ
เคยเข้าค่ะแต่ว่า
ไม่เคยเข้าผ่าตัด
ไม่ไม่เคยผ่า
ไม่เคยผ่าตัดเลยแต่ว่า
และที่นี่เขาจัดการความกลัวเรายังไง
ที่นี่เขาจัดการความกลัวเขาก็ชวนเราหนูคุยก่อนตอนแรกเลยคุณหมอชวนคุยอยากได้ชั้นตาแบบไหนแบบว่าเออชอบแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่ามีการวัดให้หนูดูก่อนอะไรอย่างงี้ชวนคุยไปเรื่อยๆพอชวนคุยเงี้ยเราก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วว่ารู้สึกแบบเออเราเป็นกันเองอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อ อืม อืม อ่า แล้วพอทำเสร็จปุ๊บ
พอทำเสร็จปุ๊บ
กี่นาทีประมาณ
ของหนูประมาณ30นาทีถึง 40นาทีได้
เฮ้ย เร็วจังเลย
ใช่นะประมาณนั้นแป๊บหนึ่งใช่
ทำ30 นาทีเสร็จปุ๊บลุกขึ้นมากลับบ้าน
ลุกขึ้นมาปุ๊บก็สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ
กลับบ้านเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งมาทำอะไรที่นี่มั้ง
กลับบ้านเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งก็มาล้างแผลค่ะที่นี่เขามีครบเลยบริการประคบเย็นเนาะฉายแสงล้างแผลแล้วก็บริการสระผมก็มีค่ะ
สำหรับใครที่อยากทำวันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมไอ้พวกนี้ค่าต่างๆนานาจะ
ก็สำหรับคนที่อยากทำนะคะค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำแผลประคบเย็นสระผมต่างๆนานาเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
จ่ายทีเดียวจบ
จ่ายทีเดียวจบ
วันแรกนะครับจ่ายทีเดียวจบเลยนะครับนี่นะครับใครที่อยากจะมีตาแบบน้องเขานะครับนี่นะ
โอ้โหเปลี่ยนเยอะมากเลย
เปลี่ยนเยอะมากเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ
ชั้นตาหลบในนะครับ
น้ำตาหลบเลยวันนี้แต่งหน้าเป๊ะด้วยสวยมากเลย
ไม่ต้องติด ไม่ต้องติดสติกเกอร์แล้วนะครับ
โอ้โห
อืมอ้าวแล้วทำกับคุณหมอท่านไหนยังไม่ได้บอกเลย
ใช่
อ่า
นกนะคะทำกับคุณหมอขันติค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอขันติ
อ่า
คุณหมอน่ารักค่ะ
อ๋อ
<laughs> หลายคนบอกคุณหมอหล่อ
อ่า
จ้าใช่ไหมคุณหมอหล่อค่ะก็คุณหมอใจดีมากค่ะแล้วก็เลือกชั้นตาที่เขาเป็นคนดีไซน์ชั้นตาให้หนูแล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบมากเลยแล้วแบบว่ามันเป็นชั้นตาที่เราใฝ่ฝันอะ
อ่า เออ เราบอกหมอว่าอะไรคือสำคัญมากเลยวันนี้บางคนคุยกับหมอเหมือนไปร้านตัดผมไงเอาออกนิดเดียว
ได้ เออ ได้
หายไปเยอะเลยครับเนี่ยแต่ว่า
ได้ request อะไรไปไหม
request เทคนิคในการคุยเทคนิคในการคุย
หนู พอหนูเจอคุณหมอครั้งแรกหนูบอกคุณหมอเลยว่าหนูอะอยากให้ตา โตเพราะว่าตาเก่าหนูว่ามันเหมือนหมวยใช่ไหมคะแบบว่าตาหมวยหนูก็บอกคุณหมอว่าหนูอยากตาโตค่ะคุณหมออะไรอย่างนี้แล้วเขาก็เริ่มแบบดีไซน์ตาให้หนูใช่ไหมคะตอนแรกเขาก็จะวัดว่าประมาณนี้พอไหมหนูก็แบบว่าหมอคะขอโตกว่านี้อีกได้ไหมคะอะไรอย่างนี้เขาก็จะแบบถ้าได้เขาจะดูตาของแต่ละคนนะคะถ้าได้อีกเขาก็จะแบบอุ๊ยได้อีก อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ใช่แล้วแต่แบบว่าโครงสร้างตาของแต่ละคนนะคะอย่างของหนูเนี่ยหนูก็บอกคุณหมอไปเลยว่าหนูอยากได้แนวสายฝอนิดนึงอ่า
คือบอกจุดยืนเลย
ใช่อยากได้สายฝออยากแบบตาโตเพราะว่าตาเก่าไม่โตเป็นสาวหมวยค่ะ
นี่นะครับ จากสาวหมวยเป็น สายยุโรปไปเลยนะครับเนี่ย
หลับตาครับ
หลับตาหน่อยครับอันนี้16วันนะครับเนี่ยคือผมก็ตกใจนะว่าทำไมทำแล้ว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเลย แล้วก็
โอ้โห เหมือนทำ
แล้วจังหวะแบบ คลายล็อกดาวน์ด้วยไง
เหมือนทำแบบนานมาก
ออกไปเจอคนออกไปเจออะไรได้
ใช่ค่ะ เราแบบว่าออกไปเจอเพื่อนได้แล้วเพราะว่าแบบคลายล็อกดาวน์เนาะโชว์ความสวยไปเลยเรามั่นใจแล้วตอนนี้
สวัสดีครับมีคนบอกแอดมินรูปหล่อสองหนุ่มครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
<laughs>
ไม่ผิดหวังครับดูคลิปผมเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ติดใครที่ติดตามอยู่กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
มีคนบอกว่า กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจครับ
ผมจะได้ไลฟ์เรื่อยๆนะครับ
เงินไม่ต้องโอนมานะครับกดแชร์กดไลค์ผมอย่างเดียวพอนะครับถ้าชอบนะครับผม
ครับผม เอาเว้ย
ทำมีคนบอกคายุยจีละนัน
อ๋อใครยุ้ยจิรนันท์หนูมีคนเคยทักค่ะอันนี้
ใช่
มีคนเคยทักป่ะครับ
เพื่อนเคยทักว่ารู้ตัวไหมมีคนเคยบอกไหมว่าขายยุ้ยจิรนันท์อะไรอย่างนี
อ๋อ
โอ้ ก็โอ้ก็มีคนทักอีกแล้วว่าคล้าย
<laughs> ใครหลายคนนะ
มีคนถามราคาแอดมินขิงตอบหน่อย
ราคาทำตาราคาเริ่มต้นที่35,000 บาทนะครับถ้า
สำหรับตาที่
ตาที่แบบเป็นอายุน้อยๆแบบน้องเขานะครับ
ครับ
อายุไม่เกินแบบ35 40แล้วแต่คนนะครับผมถ้าส่วนใครที่หนังตาตกเยอะแบบอายุ40ขึ้นเนี่ยยังไงก็ต้อง ต้องใช้วิธีการเล็มหนังตานะครับ
เรียกว่าตัดดีกว่าเล็มนี่มันเหมือนตัดผมยังไงไม่รู้ว่าเล็มเนี่ย
อ่า มันมีทั้งเล็มทั้งตัดฮะ
อ๋อมีเล็มทั้งตัดด้วย
ใช่ถ้าเล็มนี่ก็จะราคา55,000 บาทถ้าตัดนี่75,000 บาทนะครับ
มาถึงคุยเลยอยากเล็มตา
อยากเล็มตา
ใช่เหรอ
<laughs> ต้องประเมินจาก
ประเมินก่อนนะถ้าใครอยากทำลองประเมินดูก่อนนะครับ
ใช่ประเมินจากรูปก่อนนะครับ อืม
ทำตาบนล่างเท่าไหร่
ทำตาบนข้างบนก็ราคาอย่างที่บอกไปนะครับส่วนตาล่างก็ต้องเข้ามาดูอีกทีหนึ่งครับว่ามันไขมันมันเยอะหรือน้อยนะครับ
บางทีก็อาจจะต้องให้คุณหมอประเมินด้วย
ใช่ครับผม
ครับผม วันนี้น้องเขาก็วันนี้มาลุกสบายๆนะขออนุญาต
ได้ค่ะ
นี่นะครับตัวสูงมากเลยคนนี้เป็นนักบาสนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นนักบา
นักบาส
นักบาสนะครับ
สค่ะ
แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นางแบบด้วย
ใช่นางแบบใช่ค่ะแล้วก็
เอางี้เดี๋ยวเอาโซเชียลเรามาให้ติดตามหน่อย สามารถเปิดเผยได้ไหมว่าเราเป็นใครเผื่อใครอยากจะจ้างงาน
ได้ได้ค่ะได้ได้
ใครดูอยู่แบบเฮ้ยน้องคนนี้สวยแล้วอยากจ้างงาน
มา ไม่ไม่
เพื่ออัปเดต
ดูตาหนูดีกว่าอัปเดตตาหนูดีกว่าเนาะว่าเออจะเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวหนูก็จะถ่ายรูปบ่อยๆเลยเพราะว่า
มา แป๊บนึงแต่ต้องบอกว่าถ้าบอกเนี่ยคนจะทักมาเต็มเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยินดีตอบค่ะเพราะว่า
ตอบไม่ทันนะ ล่าสุดมีคนไข้คนหนึ่งให้เบอร์โทรไปไม่ได้นอนเลยนะ
ใช่ใช่
คุยกันยัน 4-5 ทุ่มนะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าติดตามได้แล้วก็แบบ inbox หรือว่าแบบว่าถ้าทางโซเชียลต่างๆเนี่ยสามารถ DM มาได้เลยเพราะว่าพร้อมตอบค่ะเพราะว่าที่นี่เขาแบบบริการดีจริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองค่ะค่ะก็
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
โซเชียลเหรอได้ได้เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะ
เปิดวาร์ปมือถืออยู่ไหนแอดมินขิงช่วยเอามือถือให้น้องเขาหน่อย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนู
นี่นะครับสำหรับใครที่อยากทำนะครับเดี๋ยวจะคุยถ้าเกิดไม่อยากคุยกับผมแล้วไปคุยกับน้องเขาดีกว่า
อ่า ถ้าใครมีคำถามอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์กันสอบถามกันได้นะครับ
หรือทักไปหาน้องเขาเลย
ได้ได้ได้หมดครับ
ส่วนตัว
นี่ค่ะอันนี้เป็น
สะดวกนะสะดวกนะ
ได้ค่ะเป็นอินสตาแกรมของหนูเองค่ะ
สะดวกนะ แป๊บนึงนะค้างไว้ก่อนนะนี่นะครับโอ
ได้ค่ะ
้ NNOKKN ไปติดตามว่าการพัฒนาการของดวงตาจะเป็นยังไงนะครับ
จะเป็นยังไงใช่สามารถแบบว่า ถามได้นะคะว่าแบบว่า
อันไหนคือรูปอันไหนคือรูป
ถามได้ ชัวร์นะ
อันไหนคือรูปยังไม่ทำตาหรือว่าจะมีอัพไหม
ถามได้ อ่า ตอนนี้หนูยังไม่ได้อัพรูปที่ทำตาเพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปใดๆเลยมาที่นี่ที่แรกเลยให้ทุกคนได้เห็นกันพร้อมๆกันเลยนะคะ
อ่า
ใช่แต่ว่าตาเก่าของหนูเนี่ยเดี๋ยวหนูโชว์เพราะว่าตาเก่าเล็กเล็กมากค่ะ
แอดมินขิงเขาบอกที่นี่อยู่แถวไหนบอกหน่อย
ที่นี่อยู่ใกล้ใกล้ห้างไอคอนสยามนะครับใกล้ๆเยื้องๆโรงพยาบาลตากสินนะครับก็คือเขตคลองสานถนนเจริญนครนะครับ ฝั่งธนนะครับ
ไหนดู
นี่ค่ะเป็นตาเก่า
ตาเก่านะครับโอ้โหเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเยอะเลยนะ
เปลี่ยนเยอะเลยชั้นตา
เฮ้ยหน้ายังเปลี่ยนเลย
แค่ทำอย่างเดียวคือแบบเปลี่ยนเยอะมาก
ทำอย่างเดียวค่ะทั้งหน้าคือเพิ่งทำอย่างเดียว
ทำและ แผลเล็กด้วยนะนิดเดียวโอ้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
แผลไม่เห็นเลยค่ะ หวานเลยเพราะว่าหน้าตาเก่าคือดุ
ใช่ใช่ดู
โอ้
อยู่
ดุมาก
หวานเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเรายื่นมาข้างหน้านิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตวางเทียบนิดนึง นี่นะครับให้ดูกันนะครับว่าเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่ามีบางคลิปไม่ได้วางรูปคู่ คนดูด่า <laughs> เมื่อไหร่จะวางรูปคู่ให้ดูนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตวางคู่ให้ดูนี่ครับน้องก็จะเก่งมือนิดนึงนะครับแต่
หัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
หันด้านเดียวกันได้ไหม
หันด้านเดียวกันหันด้านเดียวกัน
เออ
ทางนี้เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ทางนู้นทางนู้นหันหน้าทางนู้น นี่รวบผมกับไม่รวบผมแล้วก็มีตาสองชั้นนะครับกับอันนี้ไม่มีตานะครับ นี่นะครับสำหรับใครที่ให้อยากจะดูแบบรูปเทียบกันนะครับ
ใช่อยากดูเพิ่มก็สามารถ
แอดมาดูใน IG
ใช่ รอดูได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะลงรูปให้ทุกคนได้ชมกัน
อ๋อเดี๋ยวน้ องเขาอัปเดตว่าทำไปกี่วันอะไรยังไงบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
สมมุติเป็นคนสูงอายุเล่น IG ไม่เป็นมีช่องทางอื่นไหม
ช่องทางอื่นเหรอช่องทางอื่น
ที่สามารถสะดวก
Facebook
เป็น Facebook ค่ะ
ได้ งั้นเปิดให้หน่อยเพื่อแบบบางคนบางท่านดูแล้วเป็นผู้ใหญ่ไม่เล่น
ใช่เผื่
IG
อไปติดตามน้องเขาได้นะครับ
นี่ค่ะเป็นชื่อปารมีสิริทรัพย์ทวีเลย
อันนี้ใครอยากจะจ้างงานน้องเขาก็
<laughs>
เชิญได้ค้างแป๊บนึงครับนี่นะครับ
ค่ะ
P A R A
ARAMEE ค่ะปารมีเลย
สิริทรัพย์ทาวีนะครับเฟซใหม่นะเก่าโดนแฮ็ก
ซับทวี ใช่ค่ะ ใช่อันเก่าโดนแฮ็กอ่ะ
มีคนแฮ็กด้วยเหรอ
มีคนแฮ็กค่ะเปลี่ยนรหัสของหนูไปหนูไม่ได้เล่นเลย
เอาเหรอ
<laughs> โดนขโมยไปแล้วก็ไม่สามารถเข้าได้เลยใช่
อ๋อ นี่นะครับสำหรับใครที่อยากจะโดนแฮ็กเฟซเอ้ยไม่ใช่ใครอยากจะทำตาสองชั้นนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวน้อง
ค่ะ
ถือรูปคู่หน่อย
ถือรูปอีกรอบนึง
เพราะว่าคนดูบางท่านเนี่ยเขาอยากจะดูกันแบบเปรียบเทียบ
ทุกคนดู
ใช่ฮะ
เอาไว้ฝั่งนี้ก่อนทำต้องอยู่ฝั่งนี้
โอเคโอเค
โอ้แค่นี้ก็แบบคนก็ชมมาเยอะแล้ว
ทำอยู่ฝั่งนี้ ค้างไว้นะค้างไว้นะ
สวยมากค่ะ
หันหน้ามาทางนี้หันหน้าทางนี้หน่อย
แล้วทางนี้ทางนี้
หันหน้ารับแสงหน่อยรับแสงหน้านี้หน่อยนี่นะเดี๋ยวผมจะขยับค้างไว้ให้ดูนะ นี่นะครับให้ดูกันจะๆนะครับโอ้โห
สวยมากค่ะใช่ค่ะวาดหวานเลยค่ะ
รูปนี้จะเป็นรูป ประกาศจับขโมยขนมในเซเว่นนะครับ อันนี้หลังทำ16 วันนะครับ
ตาหวานขึ้น
ตาหวานขึ้นเลยนะครับเอารูปขยับมานิดนึง นี่นะครับส่วนรอยแผลเนี่ยค้างไว้ค้างไว้แป๊บนึง นี่นะครับรอยแผลนะครับแทบไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยมองกันไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย ลืมตาลืมตานี่นะครับสำหรับใครที่อยากทำนะครับ เรียนเชิญนะครับเราจะไม่รบกวนน้องนะเพราะน้องก็ต้องมีไปมหาลัยต่อ
หรือไม่ไปเรา
ถ้าใครอยากจะคุยกับน้องเขาก็ทักไปน้องเขายินดีตอบ
ใช่ค่ะสอบถามได้เลยเพราะว่า
ถ้า ใครอยากจะทำที่คลินิกก็ inbox มา
ได้นะครับ
ฝากบอกก่อนกลับหน่อยคนที่ดู
ได้ค่ะสำหรับทุกคนที่คิดว่าอยากจะทำอยู่เนาะแบบว่าลังเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถปรึกษาหนูได้หรือว่าทักปรึกษาทางแอดมินเพจได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่แบบว่าราคารายละเอียดต่างๆนะคะหรือว่าส่งรูปให้ทางแอดมินลองดูก่อนก็ได้แต่ทางที่ดีเนี่ยหนูอยากให้ทุกคนนะคะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนค่ะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะแนะนำดีมากๆเลยนะคะค่ะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะคะธีรพรคลินิกทำดีมากๆค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ